สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้เรามาดูถ่ายคลิปปูกันเนาะ
ใช่แล้วครับ
มีปูทั้งหมดกี่ตัวคะ
6 ตัว มีปูตัวผู้แค่ตัวเดียว นี่ครับ นี่โอเค
ที่เหลือเมียหมดนะคะ แวะลงมาหาน้องปูหญิงหน่อย อุ้ยน้องปูหญิงยิน
ปูตัวผู้หญิงนะครับ
นี่นะ
ก็จะดิ้น
ปูตัวเมียค่ะ
ใช่ครับ
ระวังโดนกล้ามหนีบนะคะ
นี่ค่ะทุกคนมันไปซ่อนอยู่ในนี้กันหมดเลย นี่พ่อทำ
เธออย่าหนีบนะอย่าหนีบนะ
อย่าหนีฉันนะ นี่ มาม่านี่เพิ่งเก็บได้เมื่อเช้าใช่ไหมคะ
นี่นะครับพวกเราก็จะ
เดี๋ยวจะไปดูฐานสักหน่อยนึงนะเผื่อฐานจะ
นี่นะครับ ขันตกลง รอแป๊บนึง โอเค
ใต้นี้มีอะไร
ไปลุ้นกัน
ปู
นี่นะครับ นี่คือปูทั้งหมดของพวกเรา
ใช้อะไรเลี้ยงปูคะ
มือครับ
เอาให้ปูกิน
อาหารปู นี่นะครับคืออาหารปูของพวกเรา
เป็นอาหารอะไร อ๋อ ปูจะขึ้นมากินข้างบนเหรอคะ
ใช่ปู เขาจะกินข้าวบนบก นี่นะครับ
นั่นไงปูมากินแล้ว
พวกเราก็ต้องจับ
ปูกลัวต้นน้ำเหรอ โอ้ย ปูหงายท้องแล้ว ไปแล้ว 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 ปูเขาก็จะกินอาหารตอนที่ไม่มีคนอยู่นะคะ
ไม่
ปูกลัว
และปูมันจะขึ้นได้ไหมครับหมามานี
ขึ้นได้
มันคืออาหารเย็นนะคะ ปูไม่กินอาหารเช้ากับอาหารที่เขาเก็บไว้กินตอน เย็นเที่ยงคืนใช่ไหมคะหมาม่านิน
ไม่ใช่
อาหารเม็ดเหมือนอาหารสัตว์มากเลยค่ะทุกคน
ต้นน้ำเข้าไปทำไมคะ หนีบไหม
กินเข้าไปแล้ว
อ๋อ ใช้ก้ามหนีบเข้าปากไปเลยเหรอ
พวกเราต้องป้อนใกล้ๆเขาครับ
เลี้ยงปูไว้ทำอะไรคะ
เลี้ยงปูเอาไว้ไปขายครับ
อ๋อ เนี่ยจะเปิดฟาร์มปูไว้ขาย
ใช่
ปูนี่เอามาจากไหนคะ
ขาย เอามาซื้อมาค่ะ
ใช่
บางตัวก็หาเจอ
บางตัวก็ขึ้นที่บ้าน ปูเดินต้วม ปูเดินยังไงนะ ปูนาขาเก
ใช่
เดินเฉไปเฉมาหมาเห่าแล้วคนก็เจอ
ใช่ค่ะ และจะมีครั้งหนึ่งปูมัน
และ ปูตัวนี้กินแล้วครับ
กินใหญ่เลยจ้า น่ารักที่สุดเลย เดี๋ยวดูตัวอื่นมั่งสิ ตัวอื่นกินหรือเปล่า ตัวอื่นก็กินเหมือนกัน แต่กินไม่อร่อยเท่าตัวนี้เลย ชัดๆเลยตัวนี้กินโชว์เลย กินเข้าหน้ากล้องเลย
นี่เปิดหน้ากล้องแล้วถ่ายได้ด้วยเหรอ ไอ้ปูตัวนั้นมันเขียวอยู่
สวัสดีค่ะ วันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เดี๋ยววันหลังพวกเราก็จะมาทำคลิป เลี้ยง
ส้มตำปูดอง
ไม่เอาครับมานี่ พวกเราเก็บมันไว้ เลี้ยงแล้วก็เอาไปขายไม่ใช่ส้มตำปูดองนะ